สวัสดีค่ะทุกคนเพราะว่ามาแล้วมาอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาเจอกันตอนเย็นๆอีกแล้ว วันนี้เพอเลิกงานมาแล้วก็เพอก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้งานยุ่งแค่ ช่วงเช้านิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วก็พอตอนบ่ายก็ ไม่ค่อยยุ่งเพอก็จะเล็ดแต่อยู่แถวนั้นเลยเพอก็เลยจะสดใสนิดนึงมีเรี่ยวมีแรง วันนี้เพอจะหนึ่งไก่ทุกคน หนึ่งตัวไก่ตอนนี้เพอก็จะตำเครื่อง คือเพอก็มีกระเทียม รากผักชีพริกไทย แล้วก็ที่เพชรเติมเพิ่มเติมมาก็คือ หัวข่าแล้วก็ตะไคร้เนาะเพราะว่าเพชรชอบให้มันหอมๆเดี๋ยวเพชรจะไปตำเครื่องแล้วเพชรเดี๋ยวเพชรจะหมักให้ดูเพชรจะหนึ่งใส่ เขาเรียกว่าอะไร กะหล่ำปีใช่ไหมกะหล่ำปี แล้วก็ ต้นหอมญี่ปุ่น เขาเรียกอยู่นี่เขาเรียกว่าต้นเปรเนาะนั่นแหละเพชรก็จะเอามาหนึ่งกินกับไก่ตำน้ำจิ้มมาเลยเลยเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> ทุกคนแพรตำกัน ไอ้นี่เสร็จละแพรไม่ได้ตำละเอียดมากเนาะดู ตำแบบว่าพอหยาบๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงกัน มามักไก่ว่าแพรใส่อะไรในไก่หนึ่งไปนี่ขาดไม่ได้เลยก็เกลือ หนึ่งช้อนเลยแพรใส่ช้อนนิดๆทำไมถึงใส่เยอะแท้แต่มันซึมเนาะ เพราะว่าไก่มันตัวใหญ่ รสดี2ช้อน มันไม่ได้เข้าไปในเนื้อมดนี่ดอกทุกคน ผงชูรส ใส่มากแซ่บมาก <laughs> เสร็จแล้วก็มี เราจะใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อยเนาะเพื่อให้มันหอมๆ บางคนเขาบอกว่าทำไมต้องใส่หัวข่าอะไรเนี่ยซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วดิ หัวข่าน่ะแพทชอบให้มันใส่ลงไปให้มันแบบว่าหอมสำหรับกระเทียมบางคนเขาก็ใส่แบบ เอ้ยไม่ใช่กระเทียมเขาเรียกว่าอะไรตะไคร้ บางคนเขาก็ใส่แบบว่า เป็นหัวเลยเป็นท่อนแบบเนี้ย คือเอาใส่ไว้ในท้องไก่เนาะแต่ว่าแพรตำ แล้วแพรก็จะมักเอาไว้ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง เนี่ยเดี๋ยวแพรว่าขยำขยำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วแพรก็จะหมักไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วแพรก็จะมาเตรียมพักหนึ่งเนาะ ไป เดี๋ยวแพรตอนมาให้ดูตอนที่แพรเตรียมพักหนึ่ง นี่ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหัวต้นกระเทียมยักษ์ที่แบอันนี้พูดถึงเนาะอยู่เบลเยียมเขาเรียกว่าต้นเปรเนาะ นี่แหละ มันจะกลิ่นเหมือนกระเทียมแล้วก็เวลาหนึ่งแล้วรสชาติมันก็จะออกหวานๆถ้าใครชอบกินน่ะ ก็จะนี่แล้วมันก็ต้นใหญ่เนาะนี่แหละที่แพรแล้วแพรก็หั่นเรียบร้อยเดี๋ยวแพรให้ดูอันที่แพรหั่น แล้วแพรก็มี เขาเรียกว่าอะไรฮะ กะหล่ำปี กะหล่ำปีอันนี้คือที่ไปหั่นไว้แล้ว ต้นเปรที่ไปหั่นไว้แล้ว แพรก็จะเอาใส่ลงไปในไก่เลยแพรเอาไก่ใส่ลงไปแล้วเนาะทีนี้เป็นหม้อหนึ่งของแพรใต้หม้อหนึ่งแพรก็จะใส่ฟอยล์ลงไปแล้ว แพรเอาผักไปคลุก เอาผักไปคลุกกับพวกกระเทียมที่แพรมักไว้เนาะให้แบบว่า มันก็จะได้หอมๆกับเครื่องที่แพรมักแหละ อุ้ยหลุดมือ นี่ ใส่ลงไปเลย เอาพักไว้ข้างบนเพราะว่าไก่มันตัวใหญ่เวลาหนึ่งอ่ะพักมันจะได้ไม่ได้เปื่อยก่อนไก่ บางคนเอาพักรอง ก็ มันก็ได้แต่ว่าพักมันจะเปื่อยเกินไปสำหรับอันนี้เนาะถ้าใส่เปลงไปทั้งแท่งแบบนี้เลยนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวมัน ก็สุกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวกะหล่ำปีอ่ะเดี๋ยวมันก็ยุบ เดี๋ยวแพรก็จะเอาไปหนึ่งแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ แพรไม่มีพักอย่างอื่นเลยไป แพรมีแต่เปกับอันนี้แหละเพราะว่า แพรไม่ได้ไปตลาดเนาะ ไม่ว่าแพรมีวะไม่มีแล้วแหละแค่นี้แหละสองอย่างก็พอเพราะว่าวันนี้แพรไม่เน้น ผักแพรจะกินแบบว่าตามน้ำจิ้มจิ้มแบบแซ่บๆเนาะอันนี้หัวข่าแช่แข็งของแพร นั่นแหละไปเดี๋ยวตอนแพรหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู ทุกคนดูไก่หนึ่งแพร ตัวใหญ่ๆนึ่งแบบช่ำๆแพรไม่กินให้ดูเดี๋ยวแต่ดูน้ำจิ้ม พอตำน้ำจิ้ม พริกสดเนาะแล้วก็โรยผักชี เดี๋ยวชิมให้ดูอันหนึ่ง ร้อน ร้อน เอาส้อมดีกว่า นี่ เดี๋ยวไปชิมให้ดูคำเดียว นี่ซุกไม่ซุกก็ดูกระดูกแบบลุยไปเลย นี่ชิมน้ำจิ้มแบบช่ำๆ จิ้มพอดีอ่ะ นี่ ต้นหอมไม่ใช่ต้นหอมต้นกระเทียม กระเทียมฝรั่ง กินกระเทียมชัด เสร็จแล้วก็ หวาน น้ำจิ้มแพ้ก็ เติม ตำพริกใส่กระเทียมเสร็จแล้วก็ น้ำปลา ผงชูรสใส่น้ำตาลนิดนึงมะนาวเนาะเสร็จแล้วแพ้ก็เอาน้ำที่แพ้หนึ่งไก่น่ะ เติมลงไป พอดีใช้ได้เลย แพ้ว่าจะไปกินให้ดูแพ้ก็จะกินให้ดูอีก 3-4 คำนะ แพ้ก็จะสวดลวดจังหน่อยเดี๋ยวทุกคน แพ้บอกแล้วว่าแพ้อยากจะฉีกแบบเนี้ย อร่อย ใครอยากลองทำไปลองทำดูเลย เนื้อไก่แบบกำลังฉ่ำเลย แล้วมักแบบได้ที่เราหอม หอมกระเทียมหอมพริกไทยหอม ตะไคร้หัวข่า ดีอ่ะ นี่แหละ แม่ก็พาทำกินตามภาษาแพรเลยเนาะตามภาษาคนไกลบ้านอยากกินอะไรก็ทำเอา อยากกินอันนี้ก็กะหล่ำปี อร่อย สัดส่วนก็กะเอาทุกคน ตามเนื้อไก่เราอะไรเงี้ยแบบเนื้อไก่แบบ กำลังฉ่ำเลยแค่หนึ่งประมาณ45 นาทีนะไก่ตัวนี้ หนึ่งไฟแรงเลยเนาะ ทำแบบ สุกใช้ได้เลย เพราะว่ามันเป็นไก่ไอเนี่ยไก่พันธุ์น่ะมันจะ ต้องหนึ่งงาน มันเปื่อยโพดมันไม่เลย ต้นหอมญี่ปุ่น เขาเรียกกันนะแต่อยู่นี่บอกไว้แล้วว่าชื่อเรียกว่าเปรนะ ฝรั่งเขาจะเอาไปทำซุปกลิ่นมันจะเหมือน ต้นกระเทียมแต่มันจะต้นใหญ่มาก หนึ่งแล้วมันจะแบบกลิ่นกระเทียมแต่ว่ามันก็จะแบบหวานๆอร่อย ใช้ได้ ผ่านคำสุดท้ายจะไปจริงๆบอกไว้ก่อนเลยว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแพงเด้อ ใครไม่ชอบก็ผ่านไป ไม่เป็นไรนะ ถ้า กดติดตามกดกระดิ่งไว้ จะได้วันหลังจะได้ไปลงคลิปใหม่ๆก็จะได้มาดูว่าทำอะไรให้ดูเนาะ นี่แหละชีวิตต่างแดนของเพร เดี๋ยวเมื่อไหร่แพรหวังแพรจะพาไปเที่ยวช่วงนี้ก่อน ข่าวกินอะไรกินกันไปก่อนเนาะโอเคทุกคนคลิปนี้พักลาไปแล้วกับไก่เป็นตัวหนึ่งแบบ น้ำจิ้มไปทำฉ่ำ อร่อยมากโอเคทุกคนงั้นคลิปนี้พลาไปแล้วใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย